บ่แม่นสิปลูกไว้ 20-30 ปีแล้วบ่กล้วยอยู่บ้าน ต้นใดมันขึ้นโคน ต้นใดมันเป็นกอ ก็จิ้มมาปลูก เป็นกล้วย เขาเอิ้นว่ากล้วยตีบนะครับ หรือว่ากล้วยน้ำว้าใหญ่ กล้วยตีบนั่นล่ะ กล้วยตีบ กล้วยพื้นบ้าน เป็นตลอดปี แห้งแล้งแห้งงามนะครับ สู้น้ำ สู้แดด สู้ลม สู้ฝน สู้แล้ง กล้วยอันนี้เป็นกล้วยพื้นบ้าน <coughs> เลิกงานมาก็ก่นปลูกจักต้นหนึ่งสองต้น มื้ออื่นก็ปลูกอีกต้นหนึ่งสองต้น ฝุ่นครับ ฝุ่นใส่ เอา โห้ยปุ๋ยเคมีก่อน ปุ๋ยสูตร 15-15 ฮองพื้นก่อน แล้วก็ฝุ่นปกไปอีก เอาฝุ่นฮองพื้นไปเนาะ ฝุ่นขี้งัวนี่แหละ ฮองพื้นไป ก่อน ก่นหลุมกว้างครับ อันนี้บ่แม่น 50 คูณ 50 แล้วนี่ เมตร กว้างเมตร กว้างเมตร แต่ว่าเลิก 50 อยู่ดอก แต่ว่าทางกว้างมันเมตรหนึ่ง ข้างละเมตร เป็นหยังค่อยเฮ็ดข้างละเมตร เพราะสิปลูกไม้หลายอย่างเด้ ปลูกกล้วยแล้วบ่ได้ปลูกแต่กล้วยเด้ กล้วยมันบ่ได้กินง่ายเด้เนาะ เอ้ย ต้นกล้วย กล้วยปลูกมื้อนี้บ่ได้กินมื้อนี้ครับ บ่ได้กินมื้ออื่นมื้อฮือ อีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็บ่ได้กินในกล้วยนี่ ประมาณปีหนึ่งเดี๋ยวค่อยได้กิน ประมาณปีหนึ่งค่อยสิได้กินกล้วยเนาะ เอา ปลูกลงแล้ว เฮ็ดเหน็บลงก่อน เคลียร์ดินลงถมได้จักหน่อย อย่าไปปลูกเลิกแฮงครับต้นกล้วย มันน้ำแตก ปลูกคือสิล้มแน่บ่ล้มแน่ละ เอา ดินปกๆ ไปแล้ว เฮาฝุ่นใส่อีก ฝุ่นใส่รอบๆ ต้นมันอีก เป็นหยังค่อยฝุ่นใส่รอบๆ เพราะว่าเฮาสิปลูกไม้อย่างอื่นนำ ฝุ่น ห้อยฝุ่นใส่ ห้อยฝุ่นใส่แล้วก็ส่งดินครับ ส่งมันเข้าดิน โอ้ ฮากหญ้าคาหลาย เก็บออกบ่เป็นหยัง บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า อาศัยเก็บเอา อันนี้มาปลูกอยู่สวนเด้อนี่ มาปลูกอยู่นาแหม เพราะว่าแยกออกมาจากบ้าน แยกกล้วยออกมาจากบ้าน อยู่บ้านน่ะหลายครับ กล้วยปลูกมาเป็น 20-30 ปีละ บ่มีดับ บ่มีตาย ได้ขายตลอดปี ขายใบนะครับ ขายใบมันเด้อ แม่ค้าเขามาซื้อเอาใบมัน ไปฮองขนมจีน ขนมเส้น ฮองถาดขนมจีนครับ ใบมันนี่ขายประจำ ขายทุกอาทิตย์ละ เอาพี่น้อง โอเค ปรับพื้นที่แล้ว ปุ๋ยเคมีมาโฮยนำเนี่ย 15 15 โฮยไว้นำเนี่ย โฮยน้อยๆ โฮยนิดๆ พอเป็นกระแส เพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นดินส้ม ดินแปลงนี่เป็นดินส้มครับ ปลูกยาก ปลูกหยังบ่ค่อยเป็นดอก มันส้ม ต้องใส่ปุ๋ยคอกหลายๆ ส่งเขาอีก ส่งดินเข้ากันอีก ส่งดินเข้ากัน ส่งดินมันเข้ากันนะ เอาหยังมาปลูกอีกครับบาดนะ นี่ ต้นบักขามครับ ขามส้มเฮา ได้บักขามยักษ์มาต้นหนึ่ง ได้บักขามยักษ์มาต้นหนึ่งนี่ มาปลูกนำกันนี่เด้ บ่ได้ปลูกไกล หดน้ำเทื่อเดียวมันได้ทั้งสอง ปลูกบักขามไปแจหนึ่ง ปลูกบักขามไปแจนี่เนาะ ปลูกบักขามไปแจนี่ ตื้นโพดบ่ ย่านมันล้ม กดลงอีกหน่อย เอาต้นบักขามลง มา กับต้นบักขามมาลง ปลูกไปนำกันไปเลยเด้ ปลูกนำกันไปเลย ปลูกบักขาม ขามส้ม ปลูกขามแล้วเฮ็ดหยังอีกครับ ฝุ่นใส่ ฝุ่นปกๆ มันอีก ฝุ่นเบิด ฝุ่นใส่ บ่ใส่ฝุ่นบ่ได้ ดินแถวนี้มันส้มแฮง ฝุ่นใส่ ฝุ่นปก เดี๋ยวค่อยไปเอาเฟียงมาปก เอาฝุ่นปกก่อน พอปลูกบักขามแล้วเฮ็ดจั่งใดอีกครับบาด ปลูกบักขามแล้วปลูกหญ้านำเด้นี่ หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย ปลูกหญ้าเนเปียนำ สับออก เหน็บไป หญ้าก็เหน็บไปนำ ตัวใดเอา ตัวใดเป็นเอาตัวนั้นนะครับ ตัวใดบ่เป็นบ่เอา หญ้าหวานไปนำ ออกไปนำอีก เพราะว่ากล้วยมันบ่ได้กินง่ายเด้ หญ้ายังเฮาสิได้ตัดให้งัวอีกอยู่ หญ้าเดือนเดียวเฮาก็ได้ตัดให้งัวแล้ว เอา ปลูกหญ้านำ หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิเลยนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวปลูกมาแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ปลูกหญ้าไปนำ ปลูกหญ้าแล้ว เอาหยังอีกครับพี่น้อง ปลูกหญ้าแล้ว นี่ ได้เบี้ยบักเขือมานำ เหน็บเบี้ยบักเขือไปพร้อมเลย เหน็บไปนำมุมนำข้างๆ ต้นกล้วยนี่ละ โอ้ย ฝนรินบ่ อย่าฟ้าวรินเด้ ปลูกแล้วก่อนค่อยริน ใจเย็นๆ เหน็บเบี้ยบักเขือนำครับ เบี้ยเขือไปนำแจ นำมุม เหน็บไปสามมุม เหน็บเบี้ยบักเขือไป เหน็บเบี้ยแล้วเอาฝุ่นปกๆ อีก บ่งามก็อยู่บ่ได้แล้ว ผู้ลางคนวะ <laughs> ใส่ฝุ่นหลายปาน โอ้ ก็ใส่ฝุ่นแล้ว ฝุ่นบ่ได้ซื้อ ฝุ่นกับฝุ่นเจ้าของ ฝุ่นขี้งัวเจ้าของบ่ได้ซื้อ บ่ได้หาใส่นะครับ ผิดแต่ขี้คร้านใส่ ใส่ฝุ่นไปแล้วเฮ็ดจั่งใดอีกพี่น้อง โอ้ ยังบ่ทันแล้วเด้ครับ นี่หอมครับ หอมแบ่ง ก็สิเฮ็ดแปลง เฮ็ดขุมใหญ่ก็เพราะว่าเฮาปลูกหลายอย่างนะครับ เหน็บหอมแบ่งลงไปนำหลุมนี่ละนะครับ เป็นระยะระยะไป มันเกิดก็เอานะครับ ปลูกหอมแบ่งไปนำเด้ หดน้ำเทื่อเดียวมันได้หมด ทั้งหอม ทั้งมะเขือ ทั้งมะพริก เดี๋ยวเบี้ยพริกสิไปเอามาปลูก เดี๋ยวจะเอาเบี้ยพริกมาปลูก ตอนนี้แปะหอมก่อน หอมแบ่งเลยนะ เหน็บไปเลย มันสิเอิดเก่งมันนะครับ หอมแบ่งนี่มันสู้ฝน ฝนตกมาใส่มันก็บ่เน่าเด้หอมแบ่ง เหน็บไปนะครับ กว่าหญ้าสิพอเกี่ยว เฮาก็กู้หอมไปนำ บ่กู้หอมเฮาก็ได้มาดกหัวหอมไปใส่ต้มผัก ต้มปลา ใส่ลาบใส่ก้อย ได้กินก่อนนะครับ ต้องได้กินก่อนกล้วย เพราะว่ากล้วยมันบ่ได้กินง่าย ต้องปลูกแนวกินก่อนครับ เอาปลูกกล้วยเราได้กินเลยเด้นี่ เอาเหน็บลงไป เหน็บไป เหน็บไปข้างต้นมะขามมื้อนี้ละ มะขามบ่เป็นหน่วยง่ายเด้ ขามบ่เป็นหน่วยง่าย เหน็บไป เหน็บไป เหน็บใส่อีก หม่องใดว่าง หม่องใดว่าง เหน็บลงไป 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 พอยัง เอา เหน็บแล้วยังบ่แล้วเลยครับ อ้าว นี่อีหยังนี่ อีหยังนี่ ในผักชี ในผักชีลาวเด้นี่ นี่ในผักชีลาวเด้นี่ ในผักชีลาว โห้ยครับ มันเกิดก็เอา บ่เกิดก็แล้วไป บ่เป็นหยัง โห้ย โห้ยในผักชีลาวครับ โห้ยไปเลย ไปโฟมหน้ามันเกิด โฟมไปโลด เดี๋ยวเรามาถอนกินดอก บ่ยาก เอา โฟมไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาพริกขี้หนูมาใส่อีกจักสองต้นก่อน ปลูกกล้วยเนาะ ปลูกกล้วยไปต้นก่อน เอาในบักพริกกาไปนำ หว่านลงไปนำ พอปลูกแล้วครับ เอาก็ไปหลกมาจากต้นกล้วยต้นเก่า ปลูกบักพริกไปนำ ปลูกข้างต้นมะขามนี่ละ เพราะบักขามมันบ่ได้เป็นหน่วยง่ายเด้ บักขามมันบ่ได้เป็นหน่วยง่าย สิยามใดสิเป็นหน่วย เราต้องปลูกบักพริกก่อน ปลูกพริกกินก่อนแหมเนาะ เฮ็ดไปบักพริกเก็บไปนำหมู่นี่แหละ รดน้ำมันได้หลายๆ อย่างเลย เอา ปลูกหอม ปลูกพริก บักเขือ บักเขือ พริกครับ พริก พริกสามสี่ต้น เอา สี่ทิศ มีสี่ทิศใส่สี่ต้น บักเขือ บักพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนครับ พริกขี้หนูสวน แต่ละแม่นบ่ เดี๋ยวเราฝุ่นใส่อีกเด้ ฝุ่นใส่อีก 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 ใส่ไปเลยครับ ฝุ่นเฮาบ่อึด ขอแต่ว่าให้ปลูกมื้อละขุมพอครับ บ่ต้องไปปลูกหลาย เลิกงานมาแล้วเขาก็มาปลูกนี่แหละ มานำไฮ่นำนา บ่ต้องไปทางอื่น บ่ต้องไปตั้งวง <laughs> บ่ต้องไปหันหน้าเข้าหากัน มาพี่ สับเอาหน่อกล้วย เอาเบี้ยผัก เอาหยังมาก้นหลุมปลูก พอดีค่ำแลงพอดีกินข้าวแซ่บ อาบน้ำเซามีแฮง อ๋อ กล้วยสำเร็จเสร็จดีตัว โอ้ ครับพี่น้องเบิ่ง ปลูกต้นกล้วยต้นเดียวนี่ ปลูกต้นกล้วยเดียว มีต้นมะขาม มีบักพริกนะครับ มีบักเขือ มีบักพริก มีบักเขือ มีบักพริก มีบักเขือ มีหอม มีต้นหอม มีผักชีลาวนะครับ ต้นนี้ พี่ยังอยู่ต้นหนึ่งบ่ทันได้ปลูกอยู่ ว่าสิปลูกมื้ออื่นเช้า เพราะมื้อนี้ค่ำแล้ว เอามาเบิ่งต้นที่ปลูกไปแล้วเป็นจั่งใด นี่ครับ ต้นกล้วยปลูกไปแล้ว มาปลูกต้นกล้วย ตัดตอนมา ปลูกต้นกล้วยไว้ เฮาก็ปลูกหญ้าไปนำครับ ปลูกหญ้าไปนำ นั่น เอากล้วย นี่ตัวมันเกิดแล้ว นี่ มีต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วยแล้วกล้าบักพริก ปลูกบักเขือ บักเขือเทศ บักพริก หญ้านะครับ โอ้ บักพริกน้อย นี่ต้นหอม เบิ่งติล่ะครับ เฮาปลูกกล้วยบ่ได้ปลูกถิ่มซื่อๆ เด้ โอ้ มีหญ้าเว้ย เอาละเนาะครับ บาดนี้เนาะ นี่คือ นี่สวนครับ มาสวน ทางเบิ่งป่าหญ้าครับ นี่เบิ่งปลูกไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ปลูกไปพร้อมๆ กันเลยนี่ หญ้าคา ปลูกไปพร้อมกันเลย มาอยู่นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวน ต้นม่วง ต้นกล้วย ปลูกขึ้นมามันก็เป็นแล้ว มันบ่ได้กินง่ายๆ กล้วย ปลูกหญ้าไปนำ กล้าผักไปนำนะครับ พุ้น ผักกระถินก็มี หญ้า ผักชีลาวกล้าไว้กำลังแตกแล้ว ตัวนี้บ่แม่นเถียงนา <laughs> หม่องเก็บปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นหม่องเก็บปั๊มน้ำ เอา โอเค นี่ก่อนก็แล้วกันครับ